สุขผู้ทุกคนทุกอำเภอทุกจังหวัดโอ้ฝันดีอยู่เด้อ
ครับ
ฝันดีแท้ๆฟังเอาดีๆพร้อม
ครับ
ฟังเอา ฟังสองมือฟังสองมือสามมือว่างั้นฝันว่าดำหน้าเบิดทงเลยไหมกับป่าเนี่ย
โอ้
โอ้ค่ะ
ครับ
ดำหน้าเบิดทงเลยกับป่า สมพ่อหลวงพ่อมีกิจนิมนต์ไป อำเภอชุมพล
ครับ
ก็เลยแวะไปหา โยมแม่โยมป้าโยมน้า เราเว้านำกันทั้งสามเลยนะ
โอ้ครับ
เราเว้านำกันทั้งสามคนเลยว่าหม่อม โยมแม่ฝันว่าได้เกี่ยวเขาแต่หม่อมใหม่มาว่าได้ฝันว่าเกี่ยวเขาบดทงเลยระหว่างที่
โอ้เกี่ยวข้าวทั้งทุ่งเลย
แม่ในโยมแม่ตัวนี้
โอ้ครับ
แต่โยมแม่เว้าแล้วโยมป้ามาน้ำกลมากราบไหว้ ตามาอยู่หันก็เลย โยมป้ามาเว้าอีกไหม
ครับ
แหลกบ่เอามาเหนียวโยมป้ามาเว้าว่า ได้เกี่ยวเขาแต่ว่าแม่นหยังได้เกี่ยวเขาบนทงไหมกูก็ได้แล้วว่าได้
อ๋อ ครับ
พอดีโยมนาไปเอิ้นโยมนามาที่ เอาดอกไม้ เฮ็ดให้แม่กับโยมพ่อโยมนามาขอมากราบแล้วมาเว้าอีก
อืมครับ
กูก็ฝันว่าเนี่ยเกี่ยวกันกับหม่อมว่าข้าหม่อมเกี่ยวเขาอยู่บนทงบนไทย
ครับอืมฝัน
หลวงพ่อหรือตมานี่ตกใจเลยนะลูกตกใจแฮง
ครับ
นี่หยังคือมาฝันคือกันเบิดแท้ว่าสิ
อืมครับ
ทีนี้เพิ่นก็เลยถามอาตมาว่า บอกโยมแม่อีกแน่ลูกว่าซั่น เนี่ยบอกโยมแม่นะพระลูกว่าซั่นก็เลยว่า เอาคันอยากได้มีตัวนี้ล่ะ
อืม
1อย่าง 714 715แต่เจ้าแม่เพิ่นมาย้ำเด้อ
อ๋อครับ ครับ
เจ้าแม่มาย้ำแล้วเด้อ
ครับปู่
เจ้าแม่ว่า715เลขข้างบนเจ้าแม่บอกแล้ว ก่อนสิไปชุมพล
อ๋อ ครับครับ
วาง 2-3 มื้อนี่ละ
ครับ
แต่ว่าท่านในลงหาเจ้าแม่ดอกแต่ว่าเจ้าแม่มาบอกย้ำว่าเลขมันจะออก715ว่าท่าน
อ๋อครับ
ฝันสองมือเฮียงกันเลย
อ๋อครับปู่
คนมาบอกกันก็เลยฝัน ว่าโยมป้า มาเอื่นจะมาไปเกี่ยวเขา แล้วดำหน้าพร้อมเลยดำบ่ทงเลย
โอ้ดำนาหมดทุ่งเลยนะครับ
อาตมาก็เลยมั่นใจว่า เลขอยู่แล้ว คันฟังดีๆเด้อ
ครับ
คันได้ฝันว่าเกี่ยวเขาหรือดำหน้ากับเห็นเด็กน้อย ว่าแม่นเลย
อืมครับหลวงพ่อ
พอจะไปหอด ก็ไป หาโยมอยู่ชุมพลแล้วก็ ไปเฮ็ดพิธีให้โยมอยู่ชุมพลแล้วก็เลยแวะไปหาโยมแม่คือตนเพิ่น
ครับ ครับ
เมื่อไปมาไกลแล้วก็เลยแวะไปเพิ่นโยมแม่โยมพ่อ เพิ่นก็เอิ้นพี่น้องเพิ่นมาเบิดนั่นล่ะ
ครับ
มาแล้วแต่มันมาแปลกมองเดียวว่า คนสามคน มาเว้าคือกันเบิดนี่ นี่ล่ะ
อ๋อครับครับ
งวดก่อนเราก็ฝันสิเด้เราก็ลงเอา28อยู่เราก็ถืออยู่ถือบ่หลาย
อ๋อครับครับ
เราก็ถือบ่หลายเนาะผู้เฒ่าภาษาอยู่ผู้เฒ่าเนาะมีแต่ผู้เฒ่า ลูกเต้าเราหลานก็บ่ได้อยู่นำก็เลย ไปมื้อนี้ ไปหาเราเลยเว้า ให้ฟังก็เลย ตะมานี่เองฝันอยู่2 คืน3 คืนว่าดำหน้านี่ล่ะ
อ๋อครับ
ป้ามาเอิ้นว่าม่อมม่อม เอิ้นไปหยังนี่ มาสิไปซอยป่าเนี่ยมันบ่แล้วได้คันบ่ดำซอยกันอยู่น่ะก็เลยลงดำหน้า ลงดำหน้า ลงดำหน้าไปลงดำหน้าไปอู้ยแต่ว่าถึงดำหน้าดำหน้าแล้วมารอบรุ่นมาฟันเกี่ยวเขา
ครับ
เกี่ยวบัดถึงบัดทา
อ๋อ
ตมาว่าอยู่แล้ว
ครับ
เลขละครั้ง
ครับ
เลขละครั้งละ715นี่ ตัวนี้ล่ะ
ครับ
เพิ่นย้ำ เจ้าแม่เพิ่นก็บอกย้ำตัวนี้ก็เลยอยากบอกก่อนนะยัน อยากบอกก่อนยันบ่ได้จับหยิบอยาก จับหยิบลอตเตอรี่ไว้นะหามันได้จับใบสองใบนะหาเป็นยังบุญให้
อืม ครับหลวงพ่อ
หาได้มาเฮ็ดบุญกุศลเฮ็ดมหากฐินนำ
ครับ
อาตมาก็เลยเว้าน้ำโยมหลายบ้านหลายอำเภออยู่มัน ว่าอาตมาขอบิณฑบาต ปีนี้เด้อไปร่วมบุญมหากฐินนำเพิ่นแน่เพิ่นก็เลยบอกงวด เสียงวดนี้อยู่ชุมพลเพิ่นก็เว้าหลายคนอยู่เดี๋ยวสิซอยอาจารย์ว่าซั่นสิเฮ็ดไปอยู่
อ๋อครับ
ขอแต่ว่าอาจารย์บอกก็เลยบอกเพิ่นไปก็เลยไปบอกโยมแม่โยมแม่ก็ว่า แต่ลูกหลานมาก็สิพาไปคือกันสิมาซอยคือกันว่าซั่น
ครับ ครับ
เราก็เลยเว้าไป ก็แต่ว่าฝันมานี่มันแปลกๆอยู่ เพิ่นบอกแล้ว ก็ว่าได้มาจัดงาน ออกจากทำหน้าก็มาจัดงาน
อ๋อ
แต่ว่ามันปรากฏเห็นเด็กน้อยตลอดอยู่
ครับ
ข้างล่างก็คือตัวนั่นล่ะ บอ11 22 01ล่ะหลายข้างล่าง
อ๋อครับ
โตกันนี่โตฟังมันแต่กันเลยกันนี่อันตรายทุกเที่ยวเลย
ครับ
01แต่คนบอกว่าข้างบน3ตัว715ตัวกันมันก็แค่นั่นแหละ416 716 714นั่นแหละ
ครับ
ตัวกันมัน
ครับ
แต่มาชักจะมั่นใจ ป้ามาเอื้อนไปก็เลยไปดำบดทงบดทาไปหอดบ้านเมื่อนี้ไปหอดบ้าน ก็เลยให้พรโยมแม่มือวันแม่บ่ได้ไปให้พรโยมแม่ก็เลยไปให้พรโยมแม่โยมป้าโยมนาทุกผู้ทุกคนบัดเว้าขึ้นเสียงนำกันบัดขึ้นโยมพ่อกันนี่ฟังมึงโยมพ่อว่า
อืม ครับ
มาแต่หน้าเด้อโยมฟังดีๆโยมพ่อว่ามาแต่หน้า
ครับ
ก็เลยไปนั่งอยู่ศาลพระภูมิอยู่สวนข้างในเราเมื่อยแห้งเราอะ
ครับ
ผู้เฒ่าเรา83 ปีแล้วมาแต่หน้า
อืมครับ
ปั่นจักรยานมาเราเมื่อยหลายเราก็เลยไปนั่งอยู่น้ำศาลพ่อใหญ่แม่ใหญ่อยู่ต้นกระเดาใหญ่อยู่สวนอยู่เฮียนข้างใน
ครับ
แล้วว่านั่งไปเลี้ยวไปเห็น เราเลี้ยวไปเห็นตัวนี้มันแปลกตัวนี้
ครับ
เราเลี้ยวไปเห็น 814แดงยิงครึ่งเลยระวังที่คอได้
โอ้ครับ
อันนี้โยมพอเลย
814 ครับ
ตัวนี้ เราก็เลยถามว่ามอมไหนตัวใดลูกบอกไงก็เลยมาบอกก็เลยเขียนบอกไป เราจับได้เราย่างนี้อย่างโยมแม่โยมนาเลยเราบอกต่อเราบอกเท่านั้นล่ะ
อ๋อครับ
แม่นแล้วระวังที่
ครับ
โยมแม่กับฝันว่าก่อนสิไป2-3 มื้อก็ยังก็เลยว่าฝันเกี่ยวเข่า2 มื้อเกี่ยวเข่ากับมอมกับตะมานี่ล่ะ
ครับ
โยมแม่ฝันว่าเกี่ยวเข่าน้ำมอมว่าซั่น มอมกับมาอยู่ดีดิ โอ้ยแม่ดีใจหลายแล้ววะ ก็เฮ็ดน้ำเฮ็ดอิหยังให้เพิ่นอาบหลายอย่างหลายมื้อป้าเพิ่นก็มาอีกป้ากับ85แล้วเด้
อืม ครับ ครับ
มากราบแล้วก็ป้าก็ฝันว่าเฮ็ดมอมมาก็ว่าป้าเกี่ยวเข่าเพิ่นว่าเกี่ยวเข่าบ่ทุ่งเลยเพิ่นว่า
อ๋อเกี่ยวข้าวอีกแล้วนะครับคุณพ่อ
น่ะตอนนี้แม่ก็เว้าป้าก็เว้าหน้าว่าน้องแม่ก็เว้าอีกนี่แล้วอาตมาก็เลยตกใจมันมีคิดว่าเอ้าคือสิมาฝันเกี่ยวกันแท้ก็เลยถามโยมแม่โยมน้าโยมป้าอยู่ว่าคือสิมาฝันคือกับมอมแท้มอมฝันจังซี่ล่ะ โอ้ยมอมฝันจังซี่คือกันบ่แม่นว่าซั่น แต่มอมฝันเห็นเด็กน้อยลอยขวมน้ำเพิ่นก็ตีพร้อมเด้เพิ่นก็ตีเพิ่นก็เว้านำอยู่
อืม ครับ
ลอยแบบใดเพิ่นว่าก็เลยว่าเด็กน้อย10 คน ลอยเป็นคู่เป็นคู่แม่ลอยกลับไป
ท่าน
กลับมาลอยกลับไปกลับมาเพิ่นว่า
ฟังไม่รู้เรื่อง ที่เป็นที่มัน
โอ้ยแม่ว่า
เนี่ย
เลขละครั้งหยังเพิ่นว่าก็เลยบอกเพิ่น นี่ล่ะมักตัวนี้ล่ะเพิ่นว่า
ยืมไปฟัง
มักแห้งอยู่เพิ่นว่า
ยืมไปฟัง
มักก็ไปหาซื้อไว้แต่ว่าผู้พี่สาวเพิ่นไปซื้อได้2 ใบ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่เลขล็อกนะคะ ก็มีเพิ่มมาทะเบียนรถ 3814 นะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ